ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือลานเก็บชานอ้อย ซึ่งจะต้องสต็อกชานอ้อยและใบอ้อยมากกว่า 200,000 ตันเลยทีเดียว โอ้โหใหญ่โตมากๆเลย และนี่ก็คือวัตถุดิบหลักที่เราจะนำไปผลิตเป็นไฟฟ้าว่าแต่ว่าจะผลิตเป็นไฟฟ้าได้อย่างไรคำตอบรออยู่ข้างหน้าแล้ว ทีนี้เนี่ยจากเชื้อเพลิงมันจะกลายมาเป็นไฟฟ้ามันต้องไปผ่านขั้นตอนอะไรยังไงบ้างฮะ
ช่วงเราไม่ได้หีบอ้อยนะหรือหีบอ้อยก็เหมือนกัน
ครับผม ครับผม
กากอ้อยเนี่ยชานอ้อยอ่ะมันจะมาลงตัวนี้นะฮะเขาเรียก
ฮะ
bagasse feeder เข้าเตาเผาไอ้นี่เป็นดำหม้อน้ำเขาเรียกหม้อน้ำออกมานี่ปุ๊บไอ้นี่เป็น
ฮะ ฮะ
superheat แล้วความร้อนตรงนี้ก็ประมาณ 460 ความดันที่ 42 บาร์
กากอ้อยและใบอ้อยที่คลุกเคล้าเข้ากัน จะถูกลำเลียงเข้าเตาเผาที่อุณหภูมิ 800 องศาเซลเซียส เพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำเพื่อให้กลายเป็นไอ จากนั้นนำไอที่ได้ไปเพิ่มความร้อน จนได้เป็นไอแห้งหรือ superheat เพื่อส่งต่อไปปั่นกังหันไอน้ำหรือ turbine เพื่อปั่นไฟในเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือ generator
พอหลังได้ไฟแล้วนะพี่ประกอบคำถามมือนี้สงสัยมากๆเลยเวลาเราเผาชานอ้อย
ครับ
หรือใบอ้อยแล้ว มันก็จะต้องมีเศษพวกขี้ท่งขี้เถ้า
ครับ
มันออกมาเป็นอะไรบ้างแล้วกำจัดมันยังไงบ้าง
ถ้าดูในรูปนี้นะ
ฮะ
ตรงนี้เขาเรียก <coughs> cyclone separator
ครับ
มันจะเป็นลมดันออกมาใช่ไหม
ฮะ
ไอ้เนี่ยมันจะหมุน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 เอาขี้เถ้า เรียกว่าหยาบอ่ะ
ขี้เถ้าหยาบขี้เถ้าหนัก
ตกออกรอนก่อนโดยใช้ไซโคลน
ไซโคลนหมุนตกลงมา
ตกมาครับตกมาอันนี้ส่วนที่หนึ่ง
ฮะ
ส่วนที่สองเนี่ยมันจะเป็นผงละเอียด ผงละเอียดมันวิ่งไปปุ๊บมันจะผ่าน
ฮะ
EP เนี่ยจะเป็นแผ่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 น ใช้ประจุไฟฟ้า
ไฟฟ้าสถิต
ครับเพราะไอ้ฝุ่นเนี่ยมันจะเป็นประจุไฟฟ้าใช่ไหม
อ๋อ ฮะ
แล้วไอ้ตัวนี้เราก็เอาประจุไฟฟ้าบวกใส่เข้าไปมันก็ดูด
อ๋อก็ดูดฝุ่นในแผ่นเลย
ใช่ครับ
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน